ตอนที่สองร้อยสามสิบเอ็ดสถานการณ์กระลากระอ่วนใจ หลินสวินกันหรือ การปรากฏตัวของหลินสวินสร้างความประหลาดใจให้แก่ตัวของเหวินเหมินเซลชิวิวเซียงและหยวนสู่คนอื่นๆอีกมากมายอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่ในเวลานี้ได้เขาเองก็มาที่นี่เพื่อเยี่ยมเจ้าของบ้านอย่างนั้นหรือทันใดนั้นพวกเขาก็เริ่มอยู่ไม่สุขเมื่อหวนคืนนึกถึงเหตุการณ์นองเลือดที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อน ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะสงบลงแล้วแต่นับว่าเป็นความอับอายอย่างถึงที่สุด ต่อความอำนาจของพวกเขาอย่างไม่ต้องสงสัยฉะนั้นครั้นได้พบหน้าหลินสวินอีกครั้งในเวลานี้ทุกคนจึงไม่สามารถข่มใจสงบได้อีกต่อไป กระนั้นทายาทจากขุมอำนาจสูงส่งเหล่านั้นก็ได้ รับการตักเตือนจากผู้ใหญ่ของตระกูลมาว่าหลินสวินหาได้มาจากตระกูลยากไร้อย่างที่พวกเขาคิดตรงกันข้ามเด็กหนุ่มคนนี้กลับมีชาติกำเนิดอันลึกลับและทรงพลังเกินกว่าที่พวกเขาจะเหยียดหยามได้ ในเมื่อรูปการออกมาเช่นนั้นต่อให้พวกเขาจะมีที่ดีต่อหลินสวินเพียงใดก็ทำได้เพียงยั้งตัวเองเอาไว้ ไม่กล้าทำอะไรผิดพลาดซ้ำสองครั้งอีก โดยเฉพาะชื่อวินเซล ที่หลินสวินเพิ่งได้มอบบทเรียนให้เมื่อสองสามวันก่อนมานี้ปัจนี้เขากลับชะงักชะงันไปทันที ภายในใจของเขาโอดครวญออกมาอย่างขมขื่นครั้นได้เห็นหน้าคู่อริอีกฝ่าย เขาได้แต่หวังว่า อีกฝ่ายจะไม่แกว่งเท้าหาเสี้ยนอย่างวันก่อนอีก ทุกวันนี้พวกเขาจะเอาอะไรไปดูแคลนสวินได้อีกขอแค่เด็กหนุ่มไม่ทำให้ชีวิตของพวกเขายุ่งยากเกินกว่าเดิมที่มีอยู่ก็นับว่าบุญแค่ไหนแล้ว ในตะวินเองก็ประหลาดใจไม่น้อยเช่นกันครั้นได้พบหน้าเหวินเหมินเซลเด็กหนุ่มอดกังขาไม่ได้ว่า หญิงชราอาจจะพาเขามาให้คนเหล่านี้ล้างแค้น ยังดีที่เหตุการณ์ต่อมาทำให้เด็กหนุ่มโล่งอกและมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ กับดักที่ตัดเตรียมมาเพื่อการแก้แค้นเขา หญิงชรา เองก็แปลกใจเมื่อได้เห็นเหตุการณ์ตรงหน้าจนต้องเอ่ยถามขึ้น พวกเจ้ารู้จักลินสวินด้วยหรือ เวิร์เหมือนซิ่วและคนอื่นๆต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่กด้วยความอดสู แน่นอนว่าพวกเขารู้จักลินสวินแต่ เหตุผลช่างน่าอับอายและอัปยศเกินกว่าจะยอมรับได้ ต่อให้ ขู่จะฆ่าให้ตายพวกเขาก็ไม่ยอมจะแพร่งพรายออกเป็นอันขาดแต่มาถึงตอนนี้แล้วใคร ใครบ้างเล่าจะเชื่อหากพวกเขาปฏิเสธว่าไม่รู้จักลินสวินมาก่อน ทุกคนตรงนั้นไม่ใช่คนโง่แค่เห็นกิริยาของพวกเขาก็จับต้นชนปลายได้แล้วพวกข้าเอ่อชายคนนี้อ้วนเหมือนเซลและสหายคนหนึ่งของเขาเลิกลักอึกอัก คิดหาคำอธิบาย นายตวินจึงยิ้มและพูดแทรกขึ้นว่าพวกข้ารู้จักกันจริงๆขอรับแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะเคยมีความบาดหมางกันต่อกันแต่เรื่องมันก็แล้วไปแล้วตอนนี้มันจะสลักสำคัญอะไรแล้วขอรับ ทว่าหญิงชรา ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากนางเพียงมองไปแล้วเดียวก็รู้ว่าไม่มีทางที่เรื่องจะง่ายได้อย่างที่หลินสวินอธิบายอย่างแน่นอน ท่านใหญ่ลมควรชายผู้นั้นคือใครขอรับเหล่าคุณชายจากนครต้องห้าม ได้กล่าวถามขึ้นมาผู้คนจากอีกฟากหนึ่งของห้องโถงก็ถามขึ้นอย่างอดไม่ได้ เขาเป็นศิษย์ฝึกหัดของท่านสวินจากภาคีนักวิญญาณแห่งเมืองหมอกอำพราง ข้าเชิญเขามาในวันนี้ก็เพื่อช่วยซ่อมแซมเครื่องดนตรีให้คุณหนู ท่านย่าลมควรตอบอย่างเรียบง่าย ท่านสวินกันนั้นหรือคุณชายทุกคนจากนครต้องห้ามชะงักไปอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะแสดงอาการเฉยชาใส่ทันทีนักสักวิญญาณคนหนึ่งจากภาคีนักสักวิญญาณที่ไม่ใช่บุคคลสำคัญ ในสายตาของพวกเขานับภาษาอะไรกับศิษย์ฝึกหัดไม่ควรค่าแก่การใส่ใจด้วยซ้ำทว่าเมื่อมันซื่อและพักพวกกับพนักงานไปครั้งใหญ่เมื่อได้ยินท่านย่าลมควรแนะนำสวินเช่นนั้น พวกเขาได้แต่สงสัยว่าเด็กหนุ่มไปเป็นสานุศิษย์ของท่านสวินแต่ไม่ได้กันบรรดาคุณชายจากนครต้องห้าม ไม่อาจที่จะรู้สึกอะไรแต่ใครก็ตามที่เติบใหญ่มาในเมืองหมอกคำพางแห่งนี้ล้วนตระหนักได้ถึงกิตติศัพท์ของท่านสวินกันทั้งสิ้นฉะนั้นพวกเขาคงประหลาดใจและสงวนสนเฮเป็นที่สุดเมื่อได้รู้ว่า ตนสวินนั้นเป็น ผู้รับช่วงต่อของท่านสวินเหตุใดเด็กหนุ่มผู้นี้จึงได้กลับซับซ้อนและลึกซึ้งยิ่งนัก หลินสวินยังคงสบนิ่ง เรากับไม่ใส่ใจอะไรทว่าแข็งเด็กหนุ่มมองข้ามห้องโถงไปก็พบกับร่างหนึ่งที่นั่งโต๊ะตรงหัวโต๊ะหัวใจของเขานั้นเต้น รัวรุนแรง เสี่ยววี่ถังเหตุใดเขาจึงมาอยู่ที่นี่ แต่ลุนเจ้ากระบี่กล้าวผมขึ้นสูงมวยแต่งกายในอาภรณ์ ที่ แขนกว้างสีเขียว ควงดาบสีเงินเล่มยาวนั่งอยู่ตรงนั้นอย่างสง่าผ่าเผย บุคลิกของเขาดูสูงส่งเอาแต่ใจไม่ต่างอะไรจากเทพเซียนลงมาจุติแต่จึงไม่มีวันลืมชายผู้นี้ลงเป็นอันขาด ตอนที่เขาพบกับสยาจือที่ถูกจอมพลังพ่อมดเจือนไล่ล่าในหมู่เขาสามัญคีรีชายผู้นี้ก็เข้ามาช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ให้รอดพ้นจากอันตรายชึบ แทบจะพร้อมกันนั่นเองเซียวีถังก็เหลือบสายตาประสานกับหลินสวินแต่ไกลในตาคู่นั้นคมกริบดุจปลายดาบแหลมคมคู่หนึ่งจิ้มแทงหลินสวินให้หลุดออกจากห้วงแห่งความคิดของตัวเอง ข้าเคยพบเจ้าใช่หรือไม่ จู่ๆเซเวถังก็ขมวดคิ้วแล้วเอ่ยถามขึ้นทำเอาทุกคนในห้องโถงแห่งนั้นนิ่งเงียบไป เซียวีถังชายหนุ่มที่มีตำแหน่งสำคัญที่สุดในห้องโถงนี้กับโผงออกมาต่อหน้าทุกคนว่าตนเองนั้นอาจเคยรู้จักหลินสวินมาก่อนทำเอาทุกคนไม่อยากเชื่อด้วยหูตัวเองด้วยซ้ำแม้แต่ชัญญาลมควรยังอดประหลาดใจไม่ได้สีหน้าของนางคำเข่งขึ้นทันทีก่อนหน้านี้นางคิดว่าหลินสวินคงเป็นเพียงผู้ติดตามของท่านสวินไม่ได้มีความสำคัญแต่อย่างใดทว่าทันทีที่เขาก้าวเท้าเข้ามายังห้องโถงแห่งนี้ก็เป็นที่รู้จักในหมู่ลูกหลานตระกูลมั่งคั่งแห่งเมืองมองอำพรางเป็นอย่างดีมิหนำซ้ำพวกเขายังมีท่าทีหวาดเกรงต่อสวินอีกด้วย เพียงเท่านี้ก็ทำให้หญิงชราประหลาดใจมากพอแล้วแต่นางก็ไม่คาดคิดเลยว่าแม้แต่เสี่ยหุยถัง ที่ดูเหมือน เย่อหยิ่งแต่ก็ดูเหมือนจะรู้จักหลินสวินด้วยอีกคน ทำให้สถานการณ์ชักจะไม่ชอบมาพากลขึ้นทุกทีหลินสวินสูดหายใจเข้าลึกประกบมือคำนับแล้วตอบ ขอรับคุณชายเซี่ยเคยช่วยชีวิตข้าไว้เมื่อประมาณหนึ่งปีก่อนที่หุบเขาสามพันคีรีบริเวณชายแดนที่ตะวันตกเฉียงใต้ ท่านช่วยข้าเอาไว้จากคนเถื่อน ไม่ทราบว่าคุณชายเซี่ยพอจะนึกได้หรือไม่ขอรับเซี่ยวิถังคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงคำออกมาที่แท้ก็เป็นเจ้านั่นเอง ทว่าเพียงพริบตาสีหน้าของเขากลับเย็นชาดังเดิมเห็นดังนั้น บรรดาเหล่าคุณชายตระกูลสูงส่ง ต่างพากันหัวเราะล่ามองปาเดียวก็เชื่อเลยว่าเซวีถังไม่มีความเกี่ยวข้องอันใดกับหลินสวินดารุณเจ้ากระบี่ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเคยช่วยชีวิตชายหนุ่มเอาไว้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเซวีถังไม่ได้เก็บหลินสวินมาใส่ใจเลยแม้แต่น้อย พูดแน่ก็คือหลินสวินไม่ คู่ควรที่จะพูดถึงเสียด้วยซ้ำ คิดได้ดังนั้นบรรดาคุณชายจากนครต้องห้ามทั้งหลายก็ผ่อนคลายขึ้นแล้วกลับไป มองเหยียดหลินสวินด้วยแววตา ของผู้ที่อยู่เหนือกว่า ในขณะที่ เวินมันซิลฉือวินเสี่ยวหยวนซูและคนอื่นๆก็ได้แต่โทษตนเองที่ตีตนไปก่อนไข้อย่างอดไม่ได้หลินสวินหาได้คิดโกรธเคืองแต่อย่างใด อย่างไรเขาก็ติดหนี้บุญคุณเซียวีทั้งคนนี้ที่เคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้ครั้งนั้น ต่อให้โดนคนอื่นเหยียดหยามอย่างไรเด็กหนุ่มก็หาได้ใส่ใจ ในสายตาของคนเหล่านั้นแม้แต่น้อย ท่านยาหลุมขวนมองไปรอบๆด้วยสายตาเย็นเยียบก่อนจะออกคำสั่งในที่สุด เจ้าหนูรออยู่ตรงนี้ประเดี๋ยวข้าจะไปเชิญคุณหนูออกมา แล้วนางก็หันหน้าไปพูดคุยกับเซียวีถังต่อวีถังเจ้ามากับข้าสักประเดี๋ยว ว่าแล้วนางก็เดิน นำเซียวีถังออกมาจากห้องโถงแห่งนั้น ช้าก่อนท่านผู้โส คราวนี้เป็นหลินสวินที่ผงถามขึ้นหน่อยว่าอย่างไร ท่านยายลมกวนถามขึ้นโดยไม่แม้แต่จะเหลียวมองกลับไป บัดนี้ทุกสายตายังจับจ้องอยู่แต่เด็กหนุ่มด้วยสงสงสัยที่ว่าเขาตั้งใจทำอะไรกันแน่ทว่าคำถามของเขาก็เป็นอะไรที่คาดไม่ถึง ข้าแค่อยากรู้ว่าจะให้ข้ามานั่งตำแหน่งใดในห้องโถงแห่งนี้หรือขอรับ ท่านยาลมควรก็ชะงักไปก่อนจะแค้นเสียงตอบห้องโถงกว้างใหญ่ไพศาลถึงเพียงนี้อยากนั่งตรงไหนก็นั่งไปเถิด พูดจบนางก็หายจากห้องโถงชาเขียวไปพร้อมกับเซียวีถังเห็นดังนั้นเอวินจึงยักไหล่ก่อนจะกวาดตามองไปรอบๆคนอื่นๆอาจคิดว่า คำถามนั้นช่างโง่เขลาสิ้นดี แต่ลินจวินกลับรู้ว่านี่เป็นปัญหาที่สำคัญยิ่ง เหตุผลง่ายนิดเดียวบัดนี้ที่นั่งทางซ้ายล้วนมีเวิร์นเหมือนซิลพรรคพวกครอบครองอยู่ในขณะที่ที่นั่งทางฝั่งขวาเป็นบรรดาของชายหนุ่มที่มาจากนครต้องห้ามแม้แต่ตอนนี้ที่นั่งของเซวีถังจะว่างอยู่แต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่ที่ที่เขาจะไปนั่งแทนได้ฉะนั้นนอกจากที่นั่งหัวโต๊ะนั่นแล้วจะไม่มีใครนั่งที่ไหนได้อีก หลินสวินไม่อยากนั่งรวมโต๊ะกับ คนทั้งสองกลุ่มนั้นแต่เขาก็ไม่อยากยืนรอเฉยๆอยู่เช่นนี้เพราะมันทำให้เขากระอักกระอ่วนใจเกินไปฉะนั้นหลินสวินจึงต้องไปหาที่นั่งให้ตนเองให้ได้ เขาได้รับเชิญมาให้มาช่วยเหลือแต่กลับถูกทิ้งไว้ให้หน้าตาเฉยแบบนี้ จนเด็กหนุ่มอดสงสัยไม่ได้ทว่าธัญญาลมควรก็เชิญเขามาเพราะต้องการความช่วยเหลือหรือจงใจเอาเขามาปูยี่ปูยำกันแน่ ยังดีที่คำตอบของธัญญาลมครวนนั้นพอจะบอกได้ว่านางไม่ได้มีเจตนาจะเล่นตลกกับหลินสวินคิดได้ดังนั้นเด็กหนุ่มจึงสงบสติอารมณ์ลงได้ เขา พบกับหมอนอิงลูกหนึ่งตั้งอยู่ข้างห้องโถงจึงหยิบมันมาไว้ กับพื้นแล้วนั่งลงก่อนจะควักโถสุราออกมากระดกตามใจชอบ ทุกคน ได้มองดังนั้น ด้วยสายตาประหลาดชายผู้นี้ช่างไร้ยางอายไม่มีมารยาทหรืออย่างไรถึงได้กระทำกิริยาประหนึ่งว่าอยู่ที่บ้านของตนเองเช่นนี้ จะเป็นอย่างไรหากเจ้าบ้านมาเห็นกิริยาอันสุดถอยไร้สกุลจรรยามารยาทอันดีงามของสวินเข้า ต้อง น่าอับอายเหลือแสนแน่นอน ทายาทตระกูลของผู้รักมักดีทั้งหลายล้วนให้ความสำคัญกับกิริยามารยาทในการเข้าสังคม ฉะนั้นหลายคนจึงชักสีหน้าน่ารังเกียจเดียดฉันทันทีที่เห็นสวินทำกิริยาดังกล่าว รวดบันซิลและพรรคพวกเขารู้ว่าสวินไม่ใช่คน ที่เป็นประเภทที่จะเข้าหาด้วยได้ง่าย จึงไม่มีใครเอ่ยปรามอะไรเขาทั้งสิ้นขณะนั้นสำหรับบรรดาชายหนุ่มจากนครต้องห้ามทั้งหลายการแสดงออกของสวินชักจะมากเกินไปสำหรับพวกเขาแล้วใครบางคนอดขมวดคิ้วแล้วเอ่ยขึ้นอย่างอดไม่ได้ เชอเวนเซลพวกข้ามาถึงเมืองหมอกอำพรางจึงไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่นี่เหตุใดเจ้าจึงไม่เล่าให้ข้าฟังเลยเล่า ว่าท่านสวินเป็นใครกันแน่ จือเวนเซลชักหนักไปเขาเลือบมองสวินก่อนจะเล่ากิตติศัพท์ของท่านสวินให้เขาฟังคร่าวๆเด็กหนุ่มผู้นั้นตั้งคำถาม มีนามว่า หวงเจียนสง เกิดขึ้นในตระกูลหวง ตระกูลขุนนางระดับล่างประจำนครต้องห้ามถือเป็นเด็กหนุ่ม วัยสิบหกปีที่หยิ่งผยองคนหนึ่ง ครั้นได้ยินคำบอกเล่าจากปากของเฉอวินเซียวแล้วเขาก็เย้ยหยันยังอดไม่ได้ หากท่านสวินมีฝีมือจริงดังที่เราว่าเหตุใดจึง จึงส่งเพียงศิษย์ฝึกหัดของเขามา แล้วศิษย์ฝึกหัดของเขาก็ได้มีกิริยาต่ำช้าน่ารังเกียจยิ่งนักจนข้าสงสัยไม่ได้เลยว่าท่านสวินเองจะมีกิริยาหยาบโลนไม่ต่างกันหรือไม่ ช่างเป็นการไม่ให้เกียรติอย่างยิ่ง ที่จะกล่าวพูดพาดพิงดูแคลนท่านสวินเช่นนั้นแต่ปกติก็ไม่มีใครตั้งแง่ ผู้เป็นอาจารย์ต่อหน้าสานุศิษย์ตรงๆอยู่แล้ว ชื่อวินเซลอับอายกับคำถามที่ฝ่ายถามขึ้นจนไม่อยากจะเสนวนาเรื่องนี้ต่อเพราะหากเขาทำอะไรให้สวินไม่พอใจขึ้นมา ผลที่ตามมาจะต้องร้ายแรงอย่างไม่ต้องสงสัย ฉับพลันทุกคนในห้องโถงก็รู้สึกได้ว่าบรรยากาศได้เปลี่ยนไปบรรดาคุณชายล้วนจับจ้องสวินด้วยแววตาอันล้อเลียนในขณะที่หวนเหมินซิวเชื่อเวนเซียวเองก็ได้แต่หวั่นใจพวกเขาไม่อยากจะโดนลูกหลงจากพายุที่กำลังก่อตัวขึ้น เพราะไม่ว่าพวกเขาจะเลือก กระทบกระทั่งกับฝั่งใดก็หลังแต่จะนำปัญหาร้ายแรงมาให้พวกเขาทั้งสองฝั่งทว่าตอนนั้นเองหลินสวินกระตุกสุราไปอีกหนึ่งก่อนจะหันไปจ้องมองหวนเจงสยงพางสายศีรษะยิ้ม แค่เปิดปากออกมาก็พ่นวาจาเน่าเหม็นเช่นนั้นแล้วหรือ นี่นะหรือมารยาทผู้ดีที่มีพ่อแม่ของเจ้าสั่งสอนมา หากจริงดังว่าข้าอดสงสัยไม่ได้เลยว่าพ่อแม่ของเจ้าจะมีกำพืชเช่นเดียวกันกับเจ้าหรือไม่ คมยังไม่ทันที่สวินจะได้กล่าวจบห่วงเจิ้นสยงก็ใช้ฝ่ามือข้างหนึ่งทุบโต๊ะอย่างแรงแล้วคำรามด้วยสีหน้าอึมครึมเจ้าลนหาที่ตายแล้ว ตอนที่ สองร้อยสามสิบสองหน้าไม้เจาะวิญญาณโลหิต แม้หลินสวินจะไม่รู้ มาก่อนว่าห่วงเจี้ยนสยงและพรรคพวกจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครแต่ทว่า ท่าทีที่วาวุ่นกวนวายของหวนเหมือนซิลก็พอจะทำให้เขารู้แล้วว่าผู้คนเหล่านี้มาจากตระกูลอันทรงอิทธิพลแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถนั่งร่วมโต๊ะกับเดลุนเต้ากระบี่เซวีถังได้ กระนั้นหลินสวินก็หาได้ใส่ใจแต่อย่างใดไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ออกมา สู้โลงกับ บรรดาตระกูลสูงส่งนับสิบแห่งเมืองหมอกอำพรางเช่นนี้ที่ผ่านมาแน่นอน พูดแน่คือสำหรับหลินสวินแล้วเขาไม่สนสักนิดเลยว่าอีกฝ่ายจะมียศถาบรรดาศักดิ์ทรงอำนาจมาจากที่ไหน ถ้าไม่เป็นศัตรูก็เป็นมิตรเท่านั้นฉะนั้นครั้งถูกหวนเจียสยงล้อเลียนหยาบคายเข้ามาเด็กหนุ่มจึงเลือกที่จะตอบโต้โดยไม่ลังเลเห็นชัดว่าทางหวงเจียสยงนั้นควบคุมอารมณ์ไม่เก่งเท่าไหร่คำพูดไม่กี่ประโยคของหลินสวินเขาก็เดือดปรุดๆจน ทุบโต๊ะเสียงดังแล้วเมื่อหวนมันเซียว ชื่อวินเซียวและหยวนซูเห็นห่วงเจียนสยงเดือดจะเช่นนั้นก็ได้แต่พากันรู้สึกสะท้านภายในใจสีหน้าของแต่ละคนเปลี่ยนไปเล็กน้อยขณะเดียวกันพรรคพวกห่วงเจียนสยงต่างก็เหยียดหยันและมองหลินสวินราวกับว่าวันนี้เขาจะต้องชะตาขาดเป็นแน่มั่น พวกเขารู้ดีว่าห่วงเจียนสยงมีนิสัยละเกะละกะละลานเพียงใด หาไม่เขาคง ไม่เปิดฉากล้อเลียนหลินสวินก่อนเช่นนี้แต่พวกเขาก็ไม่คาดคิดเลยว่าหลินสวินจะกล้าตอบกับ ห่วงเจี้ยนสยง ด้วยคำพูดดูถูกให้อับอายเช่นกันทำให้ มันไม่ต่างกับการลนหาที่ตายแท้ๆเหตุใดศิษย์ฝึกหัดของนักสักวิญญาณแห่งเหมืองหมอกอำพรางจึงกล้าท้าทายพวกเขาเช่นนี้หลินสวินยังคงยิ้มล่ามองหน้าตาบูดบึ้งของห่วงเจี้ยนสยงแล้วกล่าวว่า พอใครพูดไม่เข้าหูหน่อยก็โกรธเสียแล้วอารมณ์ของเจ้านี่ช่างเหม็นเน่าพอๆกับปากของเจ้าเสียจริง เด็กหนุ่มกล่าวเช่นนั้นพลางจงใจยกมือข้างหนึ่งขึ้นเพื่อป้องจมูกแสดงทีท่ารังเกียจเต็มทน เส้นเลือดสีเขียวผุดขึ้นเต็มหน้าผากของหวนเจนสยงภายในใจเขาลุกไหม้ด้วยไฟแขนขณะที่จ้องมองหลินสวินด้วยสายตาที่วาวโรจน์บัดซบอย่างไรวันนี้ข้าต้องฆ่าเจ้าให้ได้ ขณะที่เขากำลังจะลงมือทำอะไรสักอย่างเด็กหนุ่มในอาภรณ์สีทองข้างกายก็ปรามเขาให้เสียก่อน อย่าลดตัวลงไปต่อกรกับคนหยาบช้าโง่เขลาเช่นนั้นเลย ทำเช่นนั้นเขาจะได้ใจใหญ่หวงเจสยงสงบลงทันทีก่อนจะเห็นเด็กหนุ่มในชุดสีทองเงยหน้าขึ้นกล่าวพร้อมกับความสายตามองไปยังฝั่งตรงข้าม พวกท่านทั้งหลาย เมืองหมอกอำพรางเป็นถิ่นของพวกท่าน เห็นแขกไม่ได้รับเชิญบุกมาล้าลานพวกข้าถึงที่นี้เหตุใดถึงอย่างนิ่งเอาไม่น่าเอาตาไปไล่อยู่ได้ที่หน้าของวนมันซิวเปลี่ยนไปในปัจจุบันนาง ลอบลำไห้อยู่ในใจทั้งที่ตั้งใจว่าจะไม่เข้าไปพัวพันในเรื่องนี้แท้ๆแต่กลับถูกอีกฝ่ายเรียกขึ้นมาเสียได้ ทำอย่างไรดี ทุกคนได้แต่มองหน้ากันเลิกลัก ยังคงหงุดหงิดใจ แก่ชายหนุ่มในอาภรณ์สีทองและพวกพรรคของเขายิ่งนัก ชื่อวินเซียวจำต้องเสนอตัวออกมากล่าวอย่างขมขื่นสหายทุกท่านข้าประสงค์จะช่วยเหลือพวกท่านยิ่งนักทว่าแท้จริงแล้วพวกข้าไม่อาจจะเป็นปรปักษ์กับเขาได้ เลวร้ายฝ่าการ ฆ่าตัวเองให้ตายคือการยอมรับต่อหน้าธารกำนันว่า เขาไม่มีฝีมือพอจะต่อกรกับหลินสวินแต่ก็ไม่มีที่ใดที่จะอธิบาย ความลังเลใจของพวกเขาภายใต้สถานการณ์นี้ได้อีกแล้วเวินเหมินซิวและพรรคพวกต่างก็พยักหน้ารับด้วยอย่างพร้อมเพรียงกันอย่างเสียไม่ได้ปฏิกิริยาของพวกเขาสร้างความประหลาดใจต่อห่วงเจียนสยงและพรรคพวกยิ่งนัก พวกเขาชักจะรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลแปลกพิลึกที่เด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาจังหรือสวินจะสามารถกำลาบต่อทายาทตระกูลสูงส่งของเมืองหมอกอำพรางได้รับข่าวเช่นนี้ เฮ้อดีดีเสียจริงดูเหมือนว่าน้ำใจของเจ้าบ้านอย่างพวกเจ้าจะมีเท่านี้สินะได้เช่นนั้นอย่าหาว่าข้าหยาบคายก็แล้วกันห่วงเจียนสยงเดือดดาลจน หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งในเสียงหัวเราะนั้นเจือไปด้วยความคุกคามอันเข้มข้น ทำเอาสีหน้าของชื่อวินเซียวเปลี่ยนไปอีกระลอก ชื่อวินเซียวและพรรคพวกรู้สึกไม่สบายใจประหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนหมุดตะปูนับร้อย คุณชายขอรับ ฉีวินเซียวเปิดปากหมายจะอธิบายต่อแต่กลับถูกหวนเจสยงขัดขึ้นก่อน เลิกอ้างโน่นนี่เสียทีช่างอัปยศยิ่งนัก ที่ข้าต้องมานั่งรวมตัวกับพวกเจ้า ว่าพาง เขาก็จ้องหน้าหลินสวินในตาเย็นชาแล้วตะคอกลั่นคุกเข่าลงต่อหน้าข้าเดี๋ยวนี้แล้วข้าจะเหลือศพของเจ้าแบบเต็มร่างไว้ให้ ว่าจ่าอันจองหองของเขาได้ฉายแววอาฆาตแรงยิ่ง ตอนนั้นเองหวนเจสยงลืมตาขึ้นมาฉับพลัน ก็จะแผ่มวลพลังอำมหิตคลั่งคล้ามออกมาจนร่างห่อหุ้มไปด้วยลำแสงสีเขียวแสบตาบรรยากาศในห้องโถงนั้นตึงเครียดขึ้นมาในบัดดล หมายความว่าข้าต้องขอโทษเจ้าใช่หรือไม่เจ้าสังหารข้าอยู่ดีใช่หรือไม่หลินสวินจ้องมองกลับด้วยท่าทีประหลาดใจแน่นอน เท่านี้ก็นับว่าข้ากรุณามากแล้ว หาไม่เจ้าคงตายไม่ดีแน่ หวนเจี้ยนสยงกล่าวน้ำเสียงเย็นเยียบ อย่าลืมสิว่าท่านย่าลมควรเชิญข้ามาที่นี่ นางจะเห็นด้วยหรือหากเจ้าทำเช่นนั้นหลินสวินไม่มีท่าทีจะโกรธเคืองแต่กลับพูดพลางกลัวหัวเราะไปด้วย หลายคนถึงกับขมวดคิ้วมุ่นด้วยตระหนักว่าเหตุผลที่หลินสวินทำตัวไม่เกรงกลัวใครเช่นนี้เป็นเพราะท่านย่าลมควรหนุนหลังเขาอยู่นั่นเองหวนเจี้ยนสยงชะงักไปผ่านเหยียดยิ้มเจ้านี่ช่างไร้ยางอาย กว่าที่ข้าคิดไว้เสียอีกเจ้าคิดจริงๆหรือว่าท่านย่าลมควรจะช่วยเจ้าได้หลินสวินหยุดครุ่นคิดก่อนครู่หนึ่งก่อนจะแย่อีกฝ่าย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะกล้าลงมือจริงหรือไม่ สีหน้าของหวนเจี้ยนสยงหม่นลงอีกครั้งหลังจาก การดูถูกเหยียดหยามของหลินสวิน เขาไม่อาจจะคุมอารมณ์ตัวเองได้อีกชายหนุ่มพุ่งเข้าไปหาหลินสวินพร้อมกางนิ้วมือออกดุจกรงเล็บมังกรหมายจะใช้กระบวนท่ารุนแรงคว้าอีกฝ่ายไว้ตุ้ม คลื่นพลังวิญญาณสีเขียวชวนคลั่งครามระเบิดมวลส่งเสียงดังสถานสะท้อนไปพร้อมกับกระบวนท่าโจมตีนั้น กรงเล็บซ่อนมังกร หนึ่งในเคล็ดวิชาลับสุดยอดของตระกูลหวง เมื่อฝึกฝนกระบวนท่านี้แล้วจะสามารถถ่ายทอดพลังที่รุนแรงอย่างเหลือเชื่อประดุจมังกรที่เร้นกายอยู่ในกรงเล็บขนาดยักษ์ของมันออกมาจากใต้กลีบเมฆได้ เหล่าลูกหลานของตระกูลใหญ่ทั้งหลายจากนครต้องห้ามถึงกับประหลาดใจด้วยไม่คาดคิดเลยว่าหวงเจสยงจะใช้กระบวนท่าสังหารนี้เปิดฉากจู่โจมเขาคงหมายจะสังหารหลินสวินในกระบวนท่าเดียวกระมังอีกฝ่ายหนึ่งก็คือหมวดเหมินซิลก็กั้นหายใจด้วยความกลัวอย่างอดไม่ได้พลังของกรงเล็บนั้นทำเอาให้เลือดในกายของนางเย็นเฉียบ แม้พวกเขาจะรู้ดีว่าทายาทจากตระกูลขุนนางอย่างหวนเจสยงนั้นเย่อหยิ่งจองหองเพียงใดทว่าพลังในการต่อสู้ของพวกเขาก็แข็งแกร่งตามไปด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย ชั่วอึดใจหวงเจสยงเปิดฉากโจมตีนั้นหลินสวินก็มองออกทันทีว่าดาบพลังปราณของเขาอยู่ขั้นประสานใจแล้วเขาก็ต้องมีฝีมือดีกว่าผู้ปราณขั้นเดียวกันทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะวิชายุทธที่เขาใช้แสดงออกมาช่างทรงพลังยิ่งนัก เพียงปลดปล่อยมาออกมามวลอากาศโดยรอบก็เต็มไปด้วยแรงกดดันอย่างผิดธรรมชาติ ทว่าสำหรับหลินสวินแล้วกระบวนท่านี้อาจจะดูรุนแรงแต่ก็ไม่อาจทำอะไรเขาให้ตายได้พร้อมนั้นเองร่างสวินก็ห่อหุ้มไปด้วยพลังวิญญาณอันหนักคังขามดุจกระแสน้ำหลากเขา ปล่อยหมัดนุ่นๆออกไปแม้ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังเกินจะทัดทาน พลังหมัดของเขารุนแรงประหนึ่งมวลพายุถูกบีบรัดอัดแน่นจนถึงขีดสุดหากมันระเบิดออกเมื่อใดโลกทั้งใบคงแหลกสลายกลายเป็นเสียงในพริบตาตุ้ม กรงเล็บของหวนเจสยงเข้าปะทะกับหมัดของสวินแรงกระแทกมหึมาสาดกระจายออกมาจากศูนย์การปะทะก็เกิดระลอกขึ้นอันรุนแรงกวาดล้างห้องโถงคละคลุ้งไปด้วยฝุ่นควันโต๊ะเก้าอี้แตกกระจุยหลายคนหลบฉากถอยหนีออกไปทันท่วงทีโดยไม่โดนลุกหลงแต่ครั้งพวกเขาเห็นสถานการณ์เกิดขึ้นตรงหน้าทุกคนก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยลิสวินนิ่งไหวไม่ติ่งอยู่ตรงกลางห้องโถงขณะที่หวนเจสยง กับถอยกรูไปหลายก้าวทั้งยังหายใจไม่เป็นจังหวะแรงปะทะเกิดขึ้นทำให้เขาดูเหมือนจะถูกภูเขาหลายลูก พุ่งเข้ากระแทกอย่างโหดเหี้ยมจนไม่อาจทัดทานไหว มาอีกสักตั้งหวนเจี้ยนสยง คำรามลั่นเส้นผมปลิวสยายในอากาศ ว่าแล้วก็คว้าเอามวลอากาศในสองมือแผ่ลำแสงสีเขียวบาดตาเข้าปกคลุมร่างเอาของสวินเอาไว้วีด เสียงวิดวิวของมวลอากาศที่ฉีกขาดออกจากกันดังขึ้นลั่นห้องโถงทำเอาผู้คนในเหตุการณ์พากันสีหน้าซีดเผือดด้วยความประหวาดหวั่นพึง เนสวินยังไม่มีท่าทีจะถอยหนีเขากลับกระตุกหมัดเหวี่ยงเข้ากระแทกกรงเล็บสีเขียวของหวนเจสยงแหลกละเอียดก่อนจะพุ่งเข้าหาหวงเจสยงด้วยไม่ไหวติงสิ่งใดที่ขวางหน้าอีกต่อไปตุ้ม หวนเจสยงหลบหมัดลูกนั้นไม่ทันจึงโดนสวินต่อยเข้าเต็มแรงจนกระเด็นไปกระแทกกับกำแพงที่อยู่ห่างออกไปราวสิบจังกระดูกของเขาแทบหักเกือบทั้งล่างทำเอาสีหน้าของชายหนุ่มและบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดเหล่าลูกหลานตระกูลสูงศักดิ์จากนครต้องห้ามต่างพากันตกตะลึงงันด้วยความไม่อยากรู้ไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่ตนเองเห็นเป็นความจริงแม้พลังการต่อสู้ของหวนเจสยงจะไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพรรคพวกของเขาแต่ก็ยังถือว่าแข็งแกร่งติดอันดับต้นๆเขาสามารถรับมือกับผู้ปราณขั้นประสานใจหลายสิบคนได้อย่างไม่ยากเย็น เดิมที เขา คิดว่าเพียงกระบวนท่าเดียวก็จัดการความคนต่ำต้อยระดับผู้สืบทอดวิชานักวิญญาณได้แล้วแต่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่านอกจากหวนเจสยงจะไม่สามารถคว้าโอกาสนั้นได้แล้วเขายังต้องพลาดท่า ให้แก่ลินสวินอีกด้วย ช่างเป็นเรื่องที่ชวนตกใจยิ่งนักหรือลินสวินจะเป็นยอดฝีมือขั้นประสานใจระดับต้นๆพอกันหนอ แม้เวิร์ดเหมือนเซลชิวเวนเซลและพรรคพวกเขารู้แก่ใจว่าพลังการต่อสู้ของลินสวินนั้นรุนแรงน่าเหลือเชื่อเพียงใดแต่ครั้งเห็นเขากำราบหวงเจสยงผู้จองหองได้ในสองกระบวนหมัดเช่นนั้นต่างพากันตกตะลึงพรึงเพริดอย่างเสียไม่ได้ไอชาติชั่วข้าจะฆ่าเจ้าหวงเจียงสยงแหกปากลั่นก่อนจะพุ่งล่างกลับเข้าหาสวินอีกครั้งอย่างบ้าคลั่งรอยยิ้มเหยียดหยันผุดผายขึ้นบนใบหน้าของลินสวินสายผู้นี้ช่างดื้อดึงเหมือนหลาโง่ชะมัด กระนั้นเพียงชั่วอึดใจต่อมาในตาของสวินก็พลันหลีเล็กลง หลังจากสังเกตเห็นว่าจู่ๆอีกฝ่ายคว้าหน้าไม้ส่งง่อยปากอินทรีแดงฉานออกมา หน้าไม้เจาะเกาะโลหิต สีหน้าของทุกคนภายในห้อง ซีดเผือดยังอดไม่ได้ เขาไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าหวงเจี้ยสยงจะเดือดดาลจนต้องควักอาวุธโหดเหี้ยมเช่นนี้ออกมาใช้ ตายซะเถิด หวงเจี้ยสยงแสยะยิ้มน่ารังเกียจขณะที่เหนี่ยวหน้าไม้นั้น เขารู้สึกอับอายอย่างใหญ่หลวงที่ต้องปราชัยให้แก่สวินอย่างง่ายดายต่อหน้าทากำนันจึงเปลี่ยนมาใช้หน้าไม้เจาะเกาะโลหิต เพื่อไม่ให้ผิดพลาดซ้ำสองอีก ฮึง เสียงอื้ออึงเปล่งดังหูขึ้นราวกับมันมีเข็มอาบเลือด เล่มเท่าเส้นผมระเบิดออกมาเป็นพันๆเล่มในฉับพลันนั้น นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริงของหน้าไม้เจาะเกาะโลหิต มันไม่ได้ปล่อยเกาทันออกมา แต่ว่ากลับปล่อยเข็มนับพันเล่ม ที่หลอมขึ้นด้วยวิธีการพิเศษเฉพาะตัว เข็มพวกนั้นอาจดูไม่สลักสำคัญทั้งยังไม่อาจทำอะไรใดๆได้ต่อร่างกายของผู้ปราณได้ก็จริง แต่มันสามารถทะลวงเข้าไปในภาพนิมิตของผู้ปราณคนนั้น และลบพลังวิญญาณทั้งหมดออกไปได้จนหมดสิ้น กระบวนท่าจู่โจมอาบยาพิษ อันโหดเหี้ยมเช่นนี้แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเลวร้ายอย่างถึงที่สุดหากสามารถแทรกแซงเข้าไปในร่างกายได้จริงๆ ชั่วชั่วชั่ว กระแสเข็มขนาดเล็กนับพันพุ่ง ทะลุภาพนิมิตของหลินสวินอย่างต่อเนื่อง ทำเอาเด็กหนุ่มสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก ในช่วงเวลาน่าเสียวน่าฝันเช่นนั้นหลินสวินสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วบริกรรมกระบวนท่าคว้าดารา ในจักรโคจรในเคล็ดเวทบริกรรมทันที ดวงดาวทั้ง ยี่สิบเอ็ด ดวงที่ลอยคว้างอยู่กลางภาพนิมิตพันเปล่งแสงเจิดจ้าดุจดวงอาทิตย์แผดเผาทอประกาย เป็นสีเงินอร่ามออกมามากมาย การกระทำอันฉับไวของสวินได้ปลดปล่อยพลังพิเศษออกมา เขามองเห็นแสงสีเงินเหล่านั้นพุ่งเข้ามาห่อหุ้มเข็มนับพันเล่มและเผาผลาญมัน เสียงดังชาในบัดดล ไม่ช้าเข็มแหลมทั้งหมดละลายกลายเป็นจุณทั้งสิ้น